สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาก่อนเนาะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วอีจันนะคะ ก็ ตุ๊กตากับพี่ชินค่ะ ทักทายทั้ง สองร้อยคนเนาะเข้ามาแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง เกือบสามร้อยคนแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ตุ๊กตากับพี่ชินนะคะ มาเร็วอีจันค่ะ วันนี้ อยู่แถวฝั่งธนนะคะ ตอนนี้ทักทาย สวัสดีทั้ง สี่ร้อยยี่สิบ ท่านนะคะ ตุ๊กตากับพี่ชินนะคะ
วันนี้ได้รับเส้นทางแถวพระรามสอง
แล้วก็มีฝั่งธนใช่
ตลิ่งชันเพชรเกษม
ใครอยู่แถวนี้บ้าง ทักทายกันเข้ามาเนาะ วันนี้อยู่แถวนี้ แต่ตอนเนี้ย เล่าให้ฟังก่อนนะคะ กำลังจะไป แถวพระรามสองซอยห้าสิบสามนะ จะไปส่งให้ไปส่งอาหารนะคะ ทั้งอาหารแห้ง อาหารสด แล้วก็มีผลไม้ด้วย มีน้ำ แล้วก็มี ยาที่ขอมานะคะ ตามนั้นเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆอยู่ด้วยกันนะคะ ร่วมกันส่ง เขาเรียกว่าส่งของให้ถึงมือผู้รับนะคะที่ขอมา
ส่งกำลังใจให้เคสเราด้วย
ใช่ แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจด้วย เพราะว่า
ครับ
วันนี้จะเห็นว่าของด้านหลังเยอะมากนะคะ เคสที่กำลังจะไปส่งเนี่ยนะคะ ก็เขาอยู่กัน ยี่สิบ คนในบ้านหลังเดียวเลย อยู่ยี่สิบ
อืม
คน แล้วก็ จะมีคนที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ สาม คนนะคะ เมื่อกี้เท่าที่ได้คุยกับ คุณนโรชาเขาเนี่ย ก็คือมี สาม คน แล้วก็มีเด็กๆเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ประเด็นก็คือ ซอยที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือพระรามสองซอยห้าสิบสามเนี่ย รถเข้าไม่ถึง
อืม
ก็คือรถจะเข้าไม่ได้ เมื่อกี้เท่าที่คุยกับเขาคือถ้าเข้าไปอ่ะ ก็คือไม่มีทางกลับรถอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องจอดที่หน้าปากซอยนะคะ
ครับ
เพื่อนๆ จอดที่หน้าปากซอยแล้วก็เอาของเข้าไป เพราะว่าบ้านนี้อยู่กันค่อนข้างเยอะ ก็ยังแอบตกใจอยู่เหมือนกันว่า ยี่สิบ คน อยู่ในบ้านหลังเดียว นะคะ อย่างเคสอื่นๆที่เราเคยไปเนี่ย อาจจะมีแบบบ้านสามหลังอยู่ในบริเวณเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าเคสเนี้ยเขาบอกเลยว่าอยู่บ้านหลังเดียว
อืม
นะคะ แล้วก็เลยงงว่า ยี่สิบ คนอยู่ในบ้านหลังเดียวเนี่ย อยู่ได้ยังไง แล้วก็มีเด็กๆเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ครับ
น่าจะค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย สวัสดีค่ะ คุณ Up to you เหรอ สวัสดีค่ะ จะลงทะเบียนต้องทำยังไงคะ ให้เข้าไปที่เพจอีจันนะคะ แล้วก็ ข้างหน้านะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าจะมี คิว อาร์ code แบบนี้นะคะก็ให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็จะมีทีมอีจันที่เป็นแอดมินนะคะที่อยู่หลังบ้านเนี่ย เขาก็จะช่วยกันนะคะรับการลงทะเบียนก็คือคนที่ติดโควิดนะคะติดอยู่บ้านไร้อาหารไร้ยารักษาโรคต้องการออกซิเจนก็ให้บอกอีจันจะส่งไปให้ถึงหน้าบ้านก็คือถ้าส่งถึงหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล ที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปใน Facebook แล้วพิมพ์คำว่าอีจัน
อ่า
แบบนี้นะเดี๋ยวตุ๊กตาให้ดูแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมคะมี คิว อาร์ code ให้สแกนแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีทีมม้าเร็วอีจันเนี่ย ซึ่งก็จะออกไปส่งให้ถ้าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็จะใช้บริการขนส่งทางไปรษณีย์ส่งให้นะคะซึ่งตอนนี้ เราก็รับลงทะเบียนอยู่เพราะว่ากล่องกำลังใจก็ยังแพ็คกันอยู่น่าจะเป็นเฟสสามหรือเฟสสี่แล้วอะ
เป็นสามนะ
เฟสสามแล้วอะที่ทางทีมอีจันทำให้นะคะ
ใช่ไหม
ทักทายกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดแชร์ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมอีจันอีกหลายๆคนเนาะที่ตอนนี้ทุกคนก็ทำงานกันโอ้โหหนักมากแล้วก็จัดอาหารสดคือที่เราไปส่งเนี่ยเราไม่ได้ส่งแต่อาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งนะเรามีอาหารสดด้วยมีผลไม้ด้วยนะ
ครับ
ถึงซอยห้าสิบสามนะคะ
ใกล้แล้วครับ
งั้นเดี๋ยวตุ๊กตาโทรบอกเขาไหม
เดี๋ยวนะ
โทร
เราคงต้อง
โทรบอก คุณณโรชาก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ นี่ใช่ไหมหน้าปากซอย
ใช่ใช่ใช่ แต่เดี๋ยวนะ นี่ไงเข้าไม่ได้รถ
รถเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะคุณณโรชาตอนนี้อยู่หน้าปากซอยเอ่อห้าสิบสามแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยว เออ คือมีมีรถลากด้วยมีรถเข็นด้วยไหมคะ ที่บ้าน ไม่เพราะว่าที่พี่จะมีอยู่สองคันกลัวกลัวไม่พอได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอเขาจอดตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
บอกพี่เขาหน่อย
พี่ค่ะขออนุญาตจอดตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมคะหนูเอาของเข้าไปส่งให้กับคนที่เขากักตัวอยู่อะค่ะขอจอดแป๊บนึงนะคะพอดีว่ารถมันเข้าไปไม่ได้เขาบอก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆพี่เขาให้จอดรถด้วยอะ คือมันจะเป็นซอยนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ซอยมันจะเป็นซอยแบบเล็กๆนะคะ เนี่ยที่เห็น ข้างรถไปอีกอะเนี่ยเนี่ยซอยเนี้ยซอยเนี้ยซอยเนี้ย รถมันเข้าไม่ได้นะคะเข้าไปก็ไม่มีที่กลับรถนะคะก็เดี๋ยวรอพี่เขาส่งคนออกมารับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ช่วยกัน ช่วยกันเข้าไป ข้างในเดี๋ยวเราไปเอาของลงก่อนนะคะ ยี่สิบหกนะคะพี่ชิน เดี๋ยวเราช่วยกันจัดของก่อนระหว่างนี้นะคะ ยี่สิบหก เพราะว่าเคสเนี้ย ของค่อนข้างเยอะมากเลยเพื่อนๆ ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะ น้ำยี่สิบเนาะกล่องสี่อาหารสดด้วยเดี๋ยวลงไปช่วยกันจัดของนิดนึงเพื่อนๆ ใส่อุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวลงไปกันนะคะ
สองคนใช่ไหมคะ
ขา
บ้านเลขที่สี่สิบใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะขอดูก่อนนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะบ้านเลขที่สี่สิบ
ที่สี่สิบแวะเข้าไปแล้วก็มันจะเป็นมีต้นชมพู่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
มีศาลเจ้าหน้าบ้านมีต้นชมพู่
ค่ะ
ต้นเหนียวหน้าบ้าน
เห็นเขาบอกเขาจะส่งคนออกมา
อ๋อ
มารับไป
เดี๋ยวลูกหลานออกมามั้ง
ค่ะน่าจะใช่ค่ะ จ้ะ นี่นะคะเดี๋ยวมาจัดของก่อนก็ให้ดูของเนาะ ของที่เรา เตรียมมาก็ค่อนข้างเยอะนิดนิดนึงนะคะ นี่สำหรับเคสนี้นะคะที่อยู่กันยี่สิบคนเราก็ มีกล่อง กล่องกำลังใจนี่นะคะสี่กล่องเลย แล้วก็ มีนี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน้ำดื่ม เราเอาน้ำดื่มลงมาด้วยนะคะ น้ำดื่มนี่ก็ประมาณยี่สิบแพ็คที่เวลาให้อ่ะเราให้เยอะจริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นของสดจะอยู่ในนี้นะคะ ช่วยกันหยิบมี มีน้ำดื่มด้วย อันนี้ ก็รถเข็นนะคะที่เราเอามาแต่ไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะพอนะคะเพื่อนๆ เอาเป้ด้วยไหมคะพี่จินจะได้ใส่เป้ไปด้วย ขอบคุณทั้งทุกคนเลยนะส่งกำลังใจมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าซอยนี้ไป เข้าซอยนี้ไปเดี๋ยวมาร่วมกันส่งเนาะว่าจะถึงไหม
ต้องสองรอบ
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินนี่เข้าซอยนี้ไป นี่พี่เขามีรถเข็นมา นี่ค่ะมีรถเข็นมาด้วยนี่เราต้องเข้าซอยนี้ไปเพื่อนๆซอยเนี้ย ให้เพื่อนๆร่วมกันส่งนะว่าเราจะเข้าไป นี่ มีรถเข็นมา ก็น่าจะ
เออถ้ามีรถเข็นอย่างนี้ก็
ก็น่าจะเข้าไปได้เพราะว่า ทางมันค่อนข้างเล็กนิดนึง อันนี้ได้กี่แพ็คแล้วคะ น่าจะพอ อุ้ย ล้อแอดกับพี่ชิน อันนี้เป็นของนะเพื่อนๆเห็นว่าให้ให้กันเยอะจริงๆนะคะ อันนี้เป็นของนะสี่กล่องใหญ่ๆเลยแล้วก็มี อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะเป็นผลไม้แล้วก็มีอาหารสดด้วย นี่ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องช่วยกันเอาเข้าไป
ใส่หมดไหม
กี่กล่องครับพี่
สี่กล่องนั้นเลยค่ะ ไหวไหม
เดี๋ยวใส่รถพี่ไป
เกิดลงรถก่อนลูก
นี่นะคะคุณป้าน่ารักมากให้จอดรถแล้วก็มาช่วยด้วย เดี๋ยวเอาใส่คันนี้ไปบ้างก็ได้
แล้วเดี๋ยวเรามาให้จอดนี่ก่อนก็ได้เข้ามาสองเข้าไปก่อน
น้ำน่าจะ ไม่หมด ต้อง
เอาน้ำใส่ ได้หรอ
ได้เหรอ
เดี๋ยวก็ออกมามอไซค์
พี่ชินดับเครื่องรถยัง
รู้แล้วรู้แล้ว
เห็นไหมมันจะมันจะไปด้วยได้ไหม ได้บ้างไหม จะเทไหม
ไม่หมดหมดแล้ว น่าจะได้
กุจะเทสิ อ้ายน้องล้มแล้ว ไม่น่ารอดค่ะ
รอดปะ
ไม่รอดล้อล้อมันติดพื้นแล้วค่ะ ได้เหรอ
เออเข็นล้อหลุด หนักจัด
อ๋อมันหนักเหรอ
รถเราเหรอ
ล้อหลุดเหรอ รถเข็นล้อหลุดเลยเหรอ โอ้อันนี้รถเข็นล้อหลุดเลยนะคะ <laughs> ไหวไหมอ่ะ โอ้ล้อแตกเลยอ่ะ ของหนักจริงอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ทางก็จะเข้าไปลึกกันนิดนึง เราก็จะ มันจะร่วงไหมอ่ะ น่าจะได้ไหมคะ อันนั้นล้อหลุดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เข้าไป อันนี้ก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันเรียบแล้วน่าจะเข็นได้ แสดงว่านี้ลากไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวให้พี่มาเอา
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลากอันนี้ไปก่อนค่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาเอาอีกรอบนึง ต้องช่วยกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มาช่วยกัน เพราะอย่างที่บอกว่าบ้านนี้อยู่กัน ยี่สิบ คนนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ อยู่กันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็รถมันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นซอยค่อนข้างแคบนิดนึง ก็ โชคดีที่พี่เขาส่ง ส่งคนเข้ามาช่วย อันนี้ อ่ะ พี่ถือเรือมา ไป เออ ถ้ามัน อ่า มัน ก็จะตกลงนิดนึง บ้านเข้าไปลึกไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ คือลึกได้อยู่
ใช่ครับ
<laughs> นะ ก็ ค่อยๆเข้ากันไปนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินกันไปเรื่อยๆขอบคุณคุณ บานเย็น นะส่งสติกเกอร์มา
เฮ้ยสามกล่องนี้ให้เลยพี่
ให้กำลังใจนะคะ คุณแจนด้วยนะ ตอนนี้เราก็ลากกันไปค่ะ อยู่กันยี่สิบคนเลยเหรอ
ครับแต่ตอนนี้แยกไปบ้านนู้นแล้วครับเพราะมันมีผู้ป่วย
อืม อ๋อ อ๋อมีผู้ป่วยใช่ไหมที่บอกว่าติดสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เลยแยกไปอยู่บ้านอีกบ้าน
อ๋อแล้วเขามีอาการเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
ตอนนี้เขาก็พักฟื้นอยู่ที่บ้านได้ อาทิตย์กว่าแล้วครับ
อ๋อแต่ก็ไม่แย่ลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับดีขึ้นเรื่อย
อ๋อ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ว้าย แบบทุลักทุเลกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จ๋า ซอยนี้เหรอ อันนี้ปะ
ๆใช่ครับ
โอเคพี่ชินเข้าซอยนี้ค่ะ มาค่ะ ไปค่ะ ซอยเล็กๆบ้านหลังไหนตัวเอง
เข้าต้องเข้าอีก
เข้าไปอีกเหรอ
ครับผม
โอ้ใช้ได้เลย
น้องนั่งเลยเห็นหมาแล้ว
ให้น้องนำ
เห็นหมาหมาเห่าก็หมากัดก็
นะคะ ขอบคุณคุณโฟเตซิ่งนะคุณเพนพักด้วยนะคะ เราก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละค่ะนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันนะตอนนี้ ลากกันไปค่ะ อย่างที่บอกคนเพิ่งเข้ามาดูนะคะบ้านนี้อยู่กัน เกือบยี่สิบคนนะคะแต่ผู้ป่วยติดเชื้อสามคนแยกไปแล้ว ที่เหลือตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านก็คือกักตัวกันอยู่นะคะ
นี่ครับพี่
โอเค อ๋อหลังนี้
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่ก็ได้
เดี๋ยวเรียงให้ผมหน่อย
ขอเรียงไว้ก่อนเนาะ
ครับครับไปฉีดยา
คือเขามาดู
อ๋ออ๋อไม่ได้วะ
อ๋อหลังนี้ใช่ไหมคะอยู่กัน เกือบยี่สิบคนเนาะ
ครับ
โอเค
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเอาไว้ไหนครับนี่เหรอ
ครับผม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรียงตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมมองเองครับไม่เป็นไรพี่
อ๋อโอเคโอเค
ต้องออกไปเอากล่องอีกเนาะใช่ไหม โอเค
เป็นมาจากไหน
นะเพจอีจัน
ฮะ
เพจอีจัน
เขตอีจันค่ะ
อ๋อ
พอดีคุณมโนลีเนาะ
มโนรี เดี๋ยว
คุณ
ไม่ใช่
ถามน้องถามน้องดีกว่า
อ่ะอ่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เดี๋ยว
ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ
เขาชื่อนโร
ณโล
ชา นโรชา
ณโลทา นี่นะคะ อืม นี่นะคะตอนนี้ ซอยมันจะเล็กๆค่ะเพื่อนๆก็จะขนมายากนิดนึง
เอาวาง อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนได้ไหม
มี
เดี๋ยวต้องรวมของ
นี่นะคะบ้านหลังนี้ โหอยู่กันเยอะเนาะ
อ๋อ
มีอีก นี่นะคะ
อ๋อมีกะละมังวะ
มีครับแต่
ใส่ของสดนะ
เดี๋ยวขอใส่ของสดไว้นะคะ
ใส่ออก นะครับ ผ่านน้ำครับ
นี่ได้ไหมพี่
พอมาได้ได้ได้ อันนี้พอป่ะ พี่ขอยืมสายรัดก่อนได้ปะ
ได้จ้ะ
เดียวคนเดียวหมดป่ะพี่
ได้ได้
ให้ผมช่วยยกก็ได้
เหลืออีกสองกล่องเหรอตัวเองใช่ไหม
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่รับมาก็ได้
นี่นะคะก็กระจัดของอันนี้จะมีของสด ของสดมาให้ด้วยเนาะให้ทำกับข้าว
คุณนโรธาอยู่ไหม
อยู่ข้างบนครับ
อ๋อ
อ๋อ เขาไม่สะดวกลงมาหรือว่าไง
เขาเป็นโรคครับ
อ๋อ
จะเห็นว่าเด็กๆอยู่กันเยอะเหรอ
ตอนแรกอยู่เยอะครับย้ายบ้านทั้งหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเด็ก
เหลืออยู่นี่ครับ
ก็เดี๋ยวยังไม่หมดนะคะยังมีของ อีกสองกล่องเนาะ
เหลืออีกสองกล่อง
อันนี้ยังมีเด็กๆอยู่ใช่ไหมพี่ฝาก
มีมีอยู่สองคนครับ
ฝาก ฝากขนมให้เด็กๆหน่อยนะคะ
ครับ
จ้ะ
มีมีอยู่ให้ตัวเล็กมันเออให้อนันต์กับตัวเล็กมัน
อืม ก็เนี่ยแหละค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่กันยี่สิบคนนะคะ อ่า ให้เพื่อนๆดู ในบ้าน อืม เดี๋ยวรออีกสองกล่อง ก็อยู่กัน
ครับ
ปกติก็ยี่สิบคนเลย
ใช่ นี่ก็แยกออกไปเยอะแล้วเหลือ
ดีครับ
หกเจ็ดคนแล้วก็ผู้ป่วยอีกสามคนครับ
อ๋อ ก็แยกกักตัวเนาะ
แต่นี่ไม่มีใครติด
ใช่ ไม่มีครับตรวจเช็คหมดแล้ว
อืม โชคดีนะคะเนี่ย
อ๋อมีสองชั้น
ครับ
อืม
อ๋อก็เป็นห้อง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 
อืมข้างบนอีกหลายห้องครับ
อ๋อ
เนาะ
โห สุดยอดอ่ะ
อยู่กันหมดยี่สามอ่ะ
ยี่สิบสามคน
อยู่กันยี่สิบสามคนเลยเหรอคะ
ยี่สามคนครัวเดียวอ่ะครัวผมในครัวเดียวนี่กันหลาน
อ๋อ
หลานเลยโหลนอยู่หมดครับ
อยู่กันหมดอยู่กันหมดไม่ได้แยกไปไหนผมมีครอบครัวเขาก็อยู่กันอยู่ไงนะ
หลานเหลนโหลน ค่ะ อ๋อ
อ๋อแต่ครัว
เขาเลยกักตัวเลยก็ก็เลยกักตัวกันอยู่อย่างเงี้ย
ก็เลยต้องกักตัวกันอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับครับ ครับก็อยู่กันอย่างเงี้ยมันทำไงได้
เข้าใจเลยอ่ะ
ครับ
อืม เป็นครอบครัวใหญ่จริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอเวลากักตัวมันก็ต้องลำบากเนาะ
ครับ
อืม
ครับอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวรอ เพราะว่ายังไม่หมดว้าย <laughs> ลื่น อืมซอยมันเล็กนะคะเพื่อนค่อนข้างเล็กนิดนึง นี่นะคะ โหบ้านน้ำท่วมด้วยอ่ะ เวลานั้นน้ำเข้าบ้านไหมอ่ะ
ไม่นะครับ
น้ำเข้าบ้านไหมคะ
ไม่เข้าครับไม่เข้า
อ๋อ มันก็จะอยู่ข้างนอกอะเนาะ
ใช่ครับ นู่นยาวสุดกำแพงเลยว่า
โอ้โห มันมันลึกอะเนาะ บ้านลึก นี่ค่ะเพื่อน เราก็มาส่งให้ถึงแล้ว อืม อุ้ยน้องเขาน่าจะยกเข้ามาลำบากเลยแหละ
หมดไหมนั่นอ่ะ
ไม่ได้หมดครับเพราะถ่ายแล้ว
นั่นน่ะดิ นี่แหละค่ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบซอยเล็กๆเล็กๆให้เพื่อนๆเห็นซอยก็ เล็กๆนะคะ ก็คือจะเข้าได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะเพื่อนๆ ก็พอกักตัวก็จะอยู่กันลำบากนิดนึงเนาะ สำหรับเคสนี้นะคะ แต่เราก็พยายามเอาของมาส่งให้ถึงมือผู้รับนะคะ นี่ก็เป็น เป็นบ้านที่อยู่กันหลายคนนะคะ ก็วันนี้ส่งหลายเคสเหมือนกันนะคะ ก็เคสนี้ก็อย่างที่บอกว่าอยู่กัน ยี่สิบ คน แล้วก็มีผู้ป่วย สามคน แล้วก็จะมีเด็กๆคนอื่นๆนะแยกไปกักตัว คนที่เป็นนะคะ กักตัวแล้วก็ เอ่อยังไงก็เพื่อนๆที่ ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากๆนะคะเขาก็อยู่กันลำบากเหมือนกันเนาะเขาอยู่กันคนเยอะเนี่ย มันก็จะเป็นเพิงๆเป็นทุ่งนา แล้วก็รถเข้าไม่ถึงนะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยว วันนี้เราก็จะไปส่งเคสอีกหลายเคสเลยไปแถวจรัญสนิทวงศ์ ไปแถวแถวพระรามสองก็มีอยู่อีกสองเคสนะคะฝั่งธนด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวเคสต่อไปจะไปส่งอีกสิบคนนะแล้วเดี๋ยวยังไงมาไลฟ์ให้ดูกันต่อนะ